ดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เฮียสุวิทย์พรชัยศิรินะครับ
และน้องเต้นะคะ
วันนี้เฮียสุวิทย์มาพบกับแฟนเพจนะครับวันนี้สุวิทย์จะมาบอกหนุ่มเคอรี่สามนีนะครับ
ใช่แล้วกระบะทำมาหากิน
นะ ทำมาหากินนะฮะแล้วของเฮียสุวิทย์เนี่ย มีรถกระบะอยู่100 คันนะครับ
ถูกต้อง
ทุกคันนะเฮียสุวิทย์จะจัด สิ่งพิเศษรางวัลให้กับ
พิเศษพิเศษ
แฟนเพจของเฮียสุวิทย์นะครับที่อยากได้รถกระบะตอนเดียวไปทำมาหากินนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เช่นนะฮะมีหลังคาแบบไหนน้องเต้
มี3แบบมี
ครับ
ตู้ทึบมีคอกรั้วนะคะ แล้วก็หลังคาพุ่มพวง และที่สำคัญมีตู้คาโก้ให้
ครับ ตู้ทึบมันเป็นแบบไหนแฟนเพจทราบไหมครับ
ตู้ทึบนี่ไง ข้างหลังเลยมี 3ขนาดนะคะ
ครับนะฮะ
มีเมตร 80
คือ สมัยที่เฮียเป็นเซลล์นะเฮียที่เรียกกระบะอลูมิเนียมนะครับ
2 เมตร อ๋อ
นะครับแล้วก็มีแบบฝาปิดแบบนะฮะเดี๋ยวนี้เขาเรียกตู้ทึบนะครับ
ตู้ทึบ
มีเมตร80 2 เมตร2 เมตร10ราคาอยู่ประมาณ
2 เมตร
35,000 บาทนะครับวันนี้เฮียสุวิทย์ให้เงินดาวเพียงเท่าไหร่ครับ
9 บาท
ขับฟรี
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันเครื่องยนต์บัตรช่วยเหลือ
1 ปี อีก 1 ปี
แล้วก็ส่วนไปอีก
18 เดือน
ใช้เงินดาวเพียง9 บาทหลังคาอีก
9 บาท
35,000 บาทรวมเป็น
แถมฟรี
เฮ้ยรวมเป็น39,000 บาทใช่ไหม
ไม่ใช่
ออกรถเท่าไหร่ดีวะ
ออกรถ9 บาท หลังคา 35,000 บาท น้องเต้แถมให้
ไปซื้อกับน้องเต้นะเฮียไปขายไม่ได้ น้องเต้มีสาขาไหนบ้าง
สาขาศรีนครินทร์สาขาเทพารักษ์สาขาพัฒนาการตัดใหม่และสาขาพัทรวิทยาโต้
ขออีกทีย้ำเลยนะ
ค่ะ
หลังคา 35,000คือ
แถม
แถมนะเจ้านายบอกแถมก็คือแถมแฟนเพจครับ
แถม แถม
เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อน้องเต้คือเบอร์
081-874-3442
ขออีกครั้งครับ
081-874-3442 ค่ะ
โปรจับ
โปจับจับ
แถมกระบะฟรี 35,000 บาท
ค่ะ
ดาว
9 บาท
ขับฟรี
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
1 ปี 1 ปี
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อีก
18 เดือน
โอ้โหนะครับคันนี้นะครับ Blue Power 3,000นะครับ
ครับผม
วีโก้แชมป์อย่างนี้ครับ นะครับวีโก้แชมป์วันนี้ปี
ครับผม
2015 ราคาครับ299 319 339 359
ค่ะ
399,000 บาทลดลงมา
น้องไปให้เลย 40,000 บาท
ลด 20,000 20,000 ก็ได้นะ
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งกันลดมา อย่าเหลือ
20,000
20,000 เหลือเพียง 350,000 ครับบาทปี 2015 นะหลังคา 35,000 บาท
แถม
เจ้านายบอกแถมก็คือแถมแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไหม
แน่นอน
ตอนนี้นะแฟนเพจครับใครที่รถกับเฮียสุวิทย์นะครับเสื้อน้องเต้นะครับ
ค่ะ
ทุกที่ที่ถนนไปถึงนะครับ
ค่ะ
เฮียสุวิทย์จัดส่งฟรี
ใช่แล้ว
นะแล้วก็ใช้เงินดาว
9 บาท
ขับฟรีประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
90 วัน 1 ปี 1 ปี อีก 1 ปี
โอ้โห 0% อีก
18 เดือน
โอเคจบ โปรแบบ สุดยอดจริงแล้วน้องเต้
ไม่มีอะไรจะพูดพูดมากเจ็บคอ
เจ็บคอมากเลยครับแล้วคอกรั้วอย่างเงี้ยน้องเต้
ค่ะ
35,000 บาทเท่ากัน
ใช่แล้ว
เงินดาวน์9 บาทเฮียสุวิทย์รู้อยู่แล้ว
9 บาท
แฟนคลับครับถ้าได้อยากได้อย่างนี้ถ้าซื้อเฮียสุวิทย์คือใช้เงินดาวน์9 บาทค่าอุปกรณ์อีก 35,000 บาทถูกต้องไหมฮะน้องเต้
ใช่แล้วค่ะ
แต่ถ้าเกิดเซอร์น้องเต้อะ
ใช้เงินดาวน์แค่9 บาทราคา 35,000 แต่ให้ฟรี
ไอ้ยาทำอย่างนี้ตัดหน้ากันนะจ๊ะโอ้โห คอกรั้วแถมให้ฟรี
ค่ะ
วีโก้แชมป์ รีโว ให้ฟรีเลยนะ
ให้ฟรี
ถ้าเป็น all new แถมได้ไหม
แถมอ่ะ
ถ้าเป็น MP
ให้เลย
300ให้เลยนะ
ให้เลย
สรุปคือ
แถม
คอกรั้วแถมให้ฟรี
แถมเลย
จะสูงเท่าไหร่ก็แถมให้
แถมให้เลยค่ะ
เมตร50เมตร80 ใช้เหล็กแป๊บเลยนะ
2 เมตร อ๋อ
ขอย้ำอีกทีนะครับ
ค่ะ
ดาว
9 บาท
ขับฟรี
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
1 ปี เอง1 ปี
0% อีก
18 เดือน
โอ้โหตู้เย็นมาแล้วตู้เย็นมาแล้ว ตู้เย็นวันนี้นะครับคันนี้ เฮียเพิ่งได้มา2ลูกนะครับใครที่วิ่งเกี่ยวกับความเย็นนะครับมาหาเฮียสุวิทย์ได้ไปเลยครับนะตู้ความเย็นลบ20 องศานะครับน้องเต้ครับ
ครับผม
แล้วกระบะตอนอย่างเงี้ยวีโก้แชมป์
ค่ะ
วีโก้แชมป์รีโว
อ่ะ
ทุกคันคือ ให้กระบะที่ลูกค้าชอบจะเป็นเมตร 80 2 เมตร
ค่ะ
2 เมตร 10นะครับแล้วก็คอกรั้วให้
ใช
และอีกอ่ย่างหนึ่งอ่ะเราขายของข้าวเขาเรียกอะไรนะ
หลังคาพุ่มพวง
แถมให้ได้ไหม
แถมให้เลย
แฟนเพจครับตอนนี้นะครับตู้ทึบ
ค่ะ
คอกรั้ว แล้วรถพุ่มพวง แล้วก็ รุ่นสุดท้ายครับ
มา
กระบะคาโก้
กระบะคาโก้
ที่ติดรถมา ประมาณ 100,000 บาท
ก็ให้ฟรีเลยนะ
เงินให้ฟรีหนึ่ง
ให้ฟรีเลย
แต่เงินดาวเท่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ดาว
9 บาท
ขับฟรี
90 วัน
ประกันภัยประกันยนต์บัตรช่วยเหลือ
1 ปี 1 ปี 1 ปี
0% อีก
18 เดือน
โอ้โหครับแฟนเพจครับรีบมาจับจองนะครับ
ครับผม
จะเป็นรีโวรุ่นไหนจะเป็นรุ่น 2008 2004 All New 2.5 All New 3,000
ค่ะ อ่ะ
Blue Power
ค่ะ
1.9 Blue Power 3,000 หรือจะเป็น MP 300 นะครับ
ก็มี
ให้หมดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
นะฮะแล้วมาหา
พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาได้เลย
รถนะครับที่
ถูกและดี
ไหนครับถูกและดี
999รถบ้านสวิต
ถูกและดีมีกี่สาขา
มีอยู่จริง มี4 สาขา
สาขาที่เปิดมา 20 ปี
เปิดมาแล้ว 24 ปีคือสาขาศรีนครินทร์
สาขาที่ 2สาขาที่ 3
เทพารักษ์กม 16 พัฒนาการตัดใหม่
สาขา 4ด้วยเงื่อนไขนะครับโปรจับขับฟรีทั้งปีนะด้วยเงื่อนไขดาว
ภัทรวิทย์ออโต้ โปรจับจับ 9 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
มาช่วยเหลือ
1 ปี
0% อีก
18 เดือน
0% อีก
18 เดือน
0% อีก
18 เดือน
มาพบกันนะครับ
บ๊ายบาย